9. ปฐมวสสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้จิตตกอยู่ในอำนาจสูตรที่ 1 40 ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม7ประการย่อมทำจิตไว้ในอำนาจ และไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต ธรรม7ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ฉลาดในสมาธิ 2. เป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิ 3. เป็นผู้ฉลาดในการให้สมาธิตั้งอยู่ได้ 4. เป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาธิ 5. เป็นผู้ฉลาดในความพร้อมแห่งสมาธิ 6. เป็นผู้ฉลาดในอารมณ์แห่งสมาธิ 7. เป็นผู้ฉลาดในอภินิหารแห่งสมาธิ ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรม7ประการนี้แล ย่อมทำจิตไว้ในอำนาจ และไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต ปฐมวสสูตรที่9จบ 10. ทุติยวสสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้จิตตกอยู่ในอำนาจสูตรที่2 41 ภิกษุทั้งหลายสารีบุตรประกอบด้วยธรรม7ประการ ย่อมทำจิตไว้ในอำนาจ และไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต ธรรม7ประการอะไรบ้างคือ ในธรรมวินัยนี้สารีบุตร 1. เป็นผู้ฉลาดในสมาธิ 2. เป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิ 3. เป็นผู้ฉลาดในการให้สมาธิตั้งอยู่ได้ 4. เป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาธิ 5. เป็นผู้ฉลาดในความพร้อมแห่งสมาธิ 6. เป็นผู้ฉลาดในอารมณ์แห่งสมาธิ 7. เป็นผู้ฉลาดในอภินิหารแห่งสมาธิ ภิกษุทั้งหลายสารีบุตรประกอบด้วยธรรม7ประการนี้แล ย่อมทำจิตไว้ในอำนาจ และไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต ทุติยวสสูตรที่10จบ